นี่มาพี่น้องบาดนี่พาเขาพาเตียงเขามาเขามามาเขามานั่งนี่
เดี๋ยวเก้าอี้ไปนั่ง
ไปนั่งเลย นะครับ ไอ้นี่ก็ออมหรือกว่า
ออมซั่ว
ออมออมปลาไหลออมซั่วสั่นสั่งไก่มานะครับสดน้ำเอาจ้าจักหน่อยสั่น
เอาหัวมันไปใส่
อืม ไอ้แล้วเราไปไอ้เอาเข้ามานะ นี่ครับมึง อุ้ยตัวบักใหญ่มันเนี่ยตัวเครื่องเลย
ให้หน่อยสุดไปซื้อขนม
อื
เมื่อคนละสี่สิบบาท
มน้ำจิ้มนมนัดจ้างไก่
ให้ไว้ด้วยนึงเนี่ย
เบาบัด มากินข้าวเที่ยงกันออมขัวปลาไหลมานี่
ไว้ได้เงินเจ้าของมาใส่ ตลาดคือพออยู่วะ
ครึ่งซั่วครึ่งขัวนะพี่น้อง
โอ้กระไดสูตรลูกมันน่ะหลามา
เฮ้ยคักไรคักไรเปิดนะสดเอาครับยังไงครับ ครับยังไงครับยังไง เอ๊ะคักไรบาท อืม ครับผม ต่อของแสบอีสานบ้านเฮาบาทพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นหยังก็ล่อม ออม <coughs> ขัวบ่ ขัวปลาไหลหรือออมปลาไหล นะครับ สร้างไก่เห็ดนะครับพี่น้อง เบาโอดฝากมาพี่น้อง เบาโอดสาย นี่ล่ะ สร้อยลงเหล็กนะครับ เอฟ ซี ไฟ พ่อค้าขายน้ำอ้อย นะครับ อืม <laughs> นะครับเบาโอดนะครับโอ้พอได้ปลาไหลตัวบักใหญ่มาให้สร้างไก่เพิ่นขัวอ่อมมานี่ มานี่ ใส่ใบกะเพราหอมๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยสดคำใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ รอรอรอบาบัดรอบาบัดจักหน่อยบาบัดกับสิมาจักหน่อยนะครับบาบัดสิมามาซิมข้าวเที่ยงน้ำกัน ป้าเขาผ้าเที่ยง ขัวปลาไหลอ้อมปลาไหล อ้อมปลาไหลสูตรสร้างไก่นะครับ สูตรอีสานบ้านเฮานะครับ ได้จากเก็บซี่นะครับเบาโอด สร้อยลงเด็กนะครับเป็นเอามาฝากให้นะครับเป็นไปใส่ เอ่อ ใส่อย่างเขาเอิญใส่อย่างก็ใส่อารอมบ่ ใส่ลั่นใส่ลั่นอย่างเขาเจ้านั่นแหละนะครับเห็นบ่ อ้าวบ่ได้เห็นวิธีการเฮ็ดนะครับเนาะเอาเฮ็ดเอาให้วิธีการ เฮ็ดทั้งหม้อรถนะครับเรียบร้อยนะครับไฟกำลังละอุอุ่นไปเรื่อยๆนะครับไฟอ่อนนะครับเนาะ นะครับโอเคครับ เดี๋ยวมากินข้าวเที่ยงน้ำกันครับพี่น้องแซ่บๆอ่อมปลาไหล มาพี่น้องบาดนี้ พาเขาพาเตียงเขามาเขามามาเขามานั่งนี่
เดี๋ยวเก้าอี้ไปนั่ง
ไปนั่งเลย นะครับ ไอ้นี่ก็ออมหรือกว่า
ออมพวก
ออมออมปลาไหลออมซั่วท่านสั่งไก่ว่านะครับสดน้ำเอาเจาะจักหน่อยท่าน
เอาหัวมันใส่
อืม ไอ้แล้วหรอปะไอ้ไอ้เข้ามานะ นี่ครับมึงอุ้ยตัวบักใหญ่มันเนี่ยพูดเลยตัวเครื่องเลย
ให้หน่อยสุดไปซื้อขนม
อื
เบอร์คนละสี่สิบบาท
มน้ำจิ้มนมนัดจ้างไก่
ให้ไว้ด้วยนึงเนี่ย
เบาบัด มากินข้าวเที่ยงกันอ้อมขัวปลาไหลมานี่
ว่ายังเงินเจ้าของบ่ใส่ ตลาดคือพวงอยู่วะ
ครึ่งซั่วครึ่งขัวนะพี่น้อง
โอ้ก็ได้สูตรลุงมันนั่นล่ะมา
เฮ้ยคักไรคักไรเปิดนะสดเอาครับยังไงครับ ครับยังไงครับยังไง เอ๊ะคักเลยบาท สดอืมขาดปลาไหลขาดปลาขาดปลาไหลนี่ มาหลดผู้บ่าวไงนะครับเบา เบาบัตรขาเคยงวดนั้นบ่ ขาเคยงวดนั้นบ่ อืมบ่ครับพี่น้อง เอฟซีเอามาฝากจากกันสร้อยลงเหล็กว่าท่าน เบาอวดว่าท่านหนุ่มขายน้ำอ้อยนะครับเอาไปนั่นแน่ใส่ ล้อมมาบ่คือยังไง
ใส่ยังมา
บังลั่น
บังลั่นท่านดอกเออผมบอกผิดนะครับบังลั่นบังลั่นเออหนุ่มดัดกับห่วยแนวแซ่บตัวนี้ไปกินน้ำแน่เด้อท่านนะท่านดอกหนุ่มดัดบานะครับ อืม
อิหยัง
อ่ะจัดไปพี่น้อง อ่ะกับบักพริกหน่วยบักพริกหลอพี่น้องอ่ะจัดครับยังไงเข้าไป อ้อมปลาไหลอ้อมสั่วปลาไหลนะครับอีกสองสองคำนะครับโอเคครับผม
วัดอยู่ไหนเนาะอยู่
จวดตอนเที่ยงเที่ยง แซ่บนัว